ฮัลโหล สวัสดีครับ แบนสายชิวครับผม ห่างหายกันเป็นนานนะครับกับ คลิป ใน Free Fire นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำแล้วนะ อ่ะ ลืมก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ การคนดูครับ ไม่มีคนดู
Yeah, yeah, yeah. Guidance, purity, you know that uh, others can't see what you mean to me. I know that your eyes are open like the ocean, you know we exploding. Hurricanes are coming in, I don't know where I'm going.
ที่นี่นานแล้วครับไม่รู้ว่าสีมือแม่ไม้มวยไทยจะอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ มีคนมาให้ต่อยไหมเนี่ย มีอยู่มีอยู่กำลังไฟกันอยู่ งั้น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 มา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 เอา ที่หนีไปไหน โอ้ย โอ้โหตึง แค่ต่อยหมัดกันเองตึง เปี้ยง ห้าขวบเอ้ย และแหลงเราก็ล่วง โอ้ไม่นะแหลงก็ล่วงไต่ยากที่หมายเลย ฮะครับเกมต่อไปกันนะครับผมเฮ้อเออโป้งโป้งเอา ซ้ำเลยเขาว่างั้น <laughs> ยังมาหันได้งัดหัวมึงเลย มึงวิ่งมาให้ยิงหัวเองนะครับ มาตอนนี้จะงัดหัวให้ดู โป้งไม่โดนโป้งไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บแป๊บรอมันโผล่มาแวบหนึ่งก่อน โผล่มาละโอ้โหเดี๋ยว โอ้โห โอ้โห ตัดออกตัดออกช็อตนี้ผมตัดออกครับไปเอานะครับช็อตนี้ ตัดออกเลย โอ้ย นอ จะตายแล้วใครก็ได้ซอยไข่แน่ มูมูซอยแน่จะตายตาย อ่าเอาละครับทีนี้ก็ มาดูหนึ่งหนึ่งกันนะครับผมชอบดูคนหนึ่งหนึ่งกันโอ้โหครับยิงนกไปครับครับตัวช่วงแรกครับ ตั้งไอวอลครับเอาตั้งไอวอล ถามอ่ะ จังหวะนี้เอาไงต่อครับ ฝ่ายศัตรูหรือเพื่อนเราจะชนะครับโป้ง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 เออนี่ตั้งไอวอลเขาเรียกเขาเรียกว่าตั้งเร็วนะ นะครับเพื่อนเราพันยารอศัตรูมาครับ นะครับเอาศัตรูกระโดดมาแล้วครับปาดหัวไปหนึ่งเม็ดครับปาดเม็ดที่สองเรียบร้อยครับ ล่วง นี่เป็นไงคนเก่ง มาดูเกมต่อไปมาละ โป้ง ไม่เข้าหัวเลยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ โป้งอ้าว อัดตัวไปแล้วก็แล้วกัน <laughs> เพี้ยนมันจะรอดไหม เพี้ยนเราน่าจะเก็บได้นะ น่าจะได้แหละ เอาหัวใจไป ไอ เอาหัวใจไปอีกดวงที่สอง เอาดวงที่สามไปเลยก็แล้วกัน นี่อ้าวจบแล้วเหรอโอ้ไม่ จบไวจังเลยอ่ะให้หัวใจแค่สามรอบอีกโอ้ ไม่นะ เฮ้ย ก็โถบนะครับ เดี๋ยว รอมันเกิดแป๊บ เกิดไหม อ่าเกิดแล้วครับเกิดแล้วครับเดี๋ยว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  <laughs> โป้งโป้ง แอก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  เอาครับ เอา โอ้โทรศัพท์กระตุก โทรศัพท์เป็นไรวะเนี่ยกระตุก โอ้โห ชัดเลย ชัดเลย นั่นไง ไม่พลาด สิให้มันเป็นแบบนี้ทุกเกมสิวะ เซ็ง อ่านะครับมันมีเพื่อนรุ่นน้องผมอยู่คนหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเชิญมันมา มาไหม มาสิ เอามาทำอะไรอยู่วะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นไหมเล่นไหม มึงสิเล่นบอ อ้าวอ้าวข้อความอะไรวะเนี่ย เล่น ไหมนะครับ โอ้ ผมเป็นคนที่น่าเศร้านะครับ คือ ไม่มีใครอยากเล่นนำนะครับ มันไม่มีใครอยากเล่นนำผมนะครับ โอ้ยกูเล่นคนเดียวก็ได้วะ
Like a bullet in my chest, you're written bound and etched forever in my mind. We are Fading in our hands, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down. But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love. No, I will never let you go. All the walls will make me fold. It is never easy. I'll follow you up hollow. No, I will never let you go. Give it time and we will grow. Ain't no fun and easy. I'll follow you, I'll follow, I'll follow you, I'll follow. I wear my heart on my sleeve. You do the same for me when autumn comes around. So when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love. No, I will never let you go. All the walls will make me fall. It is never easy. I'll follow you, I'll follow. No, I will never let you go. Give it time and we will grow. Ain't no fun and easy. I'll follow you, I'll follow, I'll follow you. So don't pull the rug from underneath it. We're in trouble, but we got the love. Don't pull the rug from underneath it. Crashing down fast as fragile as glass. But what are we now? If we never tried, what are we now? I will never let you go. Give it time and we will grow. It is not supposed to be easy. No, I will never let you go. Give it time and we will grow. Ain't no fun and easy. I'll follow you, I'll follow, I'll follow you, I'll follow you, I'll follow. It is never easy. I'll follow you, I'll follow, I'll follow you, I'll follow, I'll follow. Ain't no fun and easy. I'll follow you, I'll follow, I'll follow you, I'll follow.
Yeah, no, yeah. Let me take you to the spotlight. I can take you for the daylight. I can take your pain, pain and I. Let me take you to the spotlight. I can take you to the spotlight, spotlight. I can get you out of your damn mind, damn mind. I can get you out of this damn life, damn life. Go back to the store where we had it all. Sipping Hennessy, going through it all. I know you don't want love. Now I know, now I know you better enough. Heartbroken, yeah, your strings are sprung. They want you, said they were the one.
โอ้ยเน็ตกากเกิน เน็ตกากเฮ้ย